คือเราต้องไม่ตั้งตนเป็นศัตรูกับใคร บทเรียนในสงครามโลกครั้งที่สองที่ประกาศเข้าร่วมกับญี่ปุ่นทำสงครามกับพันธมิตรก็ฉิบหายมากพอแล้ว
อืม
แต่คราวนี้มันจะฉิบหายวายวอดหนักกว่านั้นหลายเท่านะครับข้าราชการไทยเนี่ยมันต่อต้านจีนที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อย่างวันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับบริษัทจีนมาตั้งบริษัทรับเหมาในเมืองไทยรับงานจากรัฐบาลไทยเนี่ย บางบริษัทรับงานเป็น10สัญญา สัญญาเดียวมีปัญหา ปรากฏว่าเราทำยังไงไหม
ทำยังไงคะ
เราเพิกถอนวีซ่าของวิศวกรและเทคโนแครตของจีนที่มาทำงานนะครับ จนเขาทำงานไม่ได้ต้องกลับประเทศ เพราะเราไปกลั่นแกล้งเขายกเลิกวีซ่าไล่เขากลับประเทศ เมื่อยุทธภูมิมันมาอยู่ที่แปซิฟิกอยู่ที่มหาสมุทรอินเดีย หรืออยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยความฉิบหายจะเกิดแก่ใครล่ะครับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงวางหลักใจ ในวิเทโสบายต่างประเทศ เพื่อคุ้มครองป้องกันประเทศนี้และพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านให้ปลอดภัยไปชั่วกาลนานนะครับ นั่นก็คือว่า นโยบายต่างประเทศและการดำเนินวิเทโสบายต่างประเทศของไทยเนี่ยเราจะต้องไม่ตั้งตนเป็นศัตรูกับใคร นี่การที่ไปเข้าร่วมยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเข้าร่วมกองกำลังผสมอาเซียน
อืม
เพื่อจะทำสงครามกับจีนเนี่ยเท่ากับคุณทอดทิ้งพระบรมวิเทโสบายข้อนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ นี่แหละความฉิบหายที่เห็นอยู่ในวันนี้เนี่ยคือการฝ่าฝืนพระบรมวิเทโสบายข้อแรกของรัชกาลที่ 5 คือเราต้องไม่ตั้งตนเป็นศัตรูกับใคร บทเรียนในสงครามโลกครั้งที่สองที่ประกาศ
อืม
เข้าร่วมกับญี่ปุ่นทำสงครามกับพันธมิตรก็ฉิบหายมากพอแล้ว แต่คราวนี้มันจะฉิบหายวายวอดหนักกว่านั้นหลายเท่านะครับ
ค่ะ
วิเทโสบายข้อที่สองก็คือ ไทยจะต้องเป็นมิตรกับทุกประเทศบนพื้นฐาน ความเสมอภาคและผลประโยชน์ร่วมกัน อันนี้เราก็ฝ่าฝืนอีกใช่ไหมครับ กับรัสเซียกับจีนอิหร่านเกาหลีเหนือเราต่อต้านไม่ทำมาค้าขายด้วยไม่อะไรด้วย
อืม
แล้วเราจะไปพึ่งอะไรเขา จะไปพึ่งฝรั่งวันนี้ถามว่าฝรั่งขี้หมาตัวไหนมั่ง ที่มันนำเข้าสินค้าไทย ที่มันส่งนักท่องเที่ยวมาไทย ก็มีแต่ฝรั่งแบกเป้นะครับ เข้ามาขี้มาเยี่ยว มาอาศัยก็ข้าวก้นบาทพระ โรงแรมก็ไม่พักเดี๋ยวนี้ไปอาศัยวัดแล้วนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วประเทศไทยเราจะไม่ฉิบหายยังไง แล้วใครล่ะครับที่จะรับผิดชอบ ชูธงพระบรมวิเทโสบายของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับบ้านเมืองที่เห็นอยู่แล้วในขณะนี้เนี่ยให้มันลุล่วงไปได้ด้วยดี ไอ้นักการเมืองก็มัวจะบ้าแต่จะแก้รัฐธรรมนูญ จะบ้าแต่จะหาเสียงกันไม่เว้นแต่ละวัน
อืม
วันวันหนึ่งเหม็นขี้หน้าเหม็นขี้ปากไอ้พวกนักการเมืองที่ขี้ช่อตอแหลพูดจาเชื่อถืออะไรไม่ได้ แต่ผลประโยชน์ของบ้านเมืองเนี่ยไม่เคยดูแลไม่เคยใส่ใจทำและไม่มีท่าทีว่าจะทำด้วยนะครับอันประเทศไทยวันนี้เนี่ย คนไทยเนี่ยอาจจะต้องลุกขึ้นสู้กู้ชาติเหมือนเมื่อครั้งจัดตั้งเสรีไทยแล้วครับ เพราะถ้าปล่อยนักการเมืองละเลงกันอยู่อย่างนี้นะครับฉิบหายวายวอดหมดทั้งประเทศนะไม่ช้าเนี่ย
อืม
ตอนนี้ก็ครึ่งประเทศแล้วนะครับ
อื ครบถ้วนกระบวนความแบบไม่ต้องถามอะไรเพิ่มเลยค่ะท่านไพศาลย้อนอดีตให้ได้เห็นเรื่องราวปมว่าเขามีปัญหาอะไรกันแล้วก็วิเคราะห์ไปถึงอนาคตว่าสถานการณ์เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่ถึงขั้นอาจจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3ได้เลยแล้วแอนก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้มันจะพอมีโอกาสให้เราได้ฉกฉวยอะไรบ้างไหมท่านไพศาลก็วิเคราะห์ให้เสร็จสรรพเลยว่าเนี่ย จังหวะเนี้ยที่เขาห้ามไปเที่ยวหรือห้ามเดินทางไปญี่ปุ่นแล้วก็เราก็เอามาเที่ยวไทยได้เลยนะคะโอกาสนี้เนี่ยก็จะได้ดึงดูดในเรื่องของการท่องเที่ยวไทยไปด้วย
เมื่อ2 วันก่อนนะครับคณะนักธุรกิจจีนที่รับนโยบายจากรัฐบาลจีน ให้มาขยายการลงทุนการค้ากับประเทศไทยได้ไปขอเยี่ยมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่พรรคพลังประชารัฐไอ้พวกคนจีนมามันก็บอกมันรับนโยบายมาที่จะต้องมาขยายวงการค้าขยายการลงทุนในประเทศไทยนะครับเสนอโครงการเยอะแยะเลยขอให้ท่านช่วยสนับสนุนเนี่ยเพราะท่านเป็นที่เคารพนับถือของพวกคนจีนมาตั้งนานแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
พลเอกชลิตพลเอกประวิตรท่านว่าไงไหมครับ
ว่าไงคะ
ไอ้ที่พวกคุณเสนอนั่นน่ะก็ต้องทำแต่ที่ประเทศไทยเดือดร้อนที่สุดตอนนี้คือการท่องเที่ยว ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ดูแลการท่องเที่ยวนะครับแต่ท่านก็เป็นคนไทยเพราะในฐานะท่านเป็นคนไทยเนี่ยท่านจะขอให้เพื่อนชาวจีนทั้งหลายที่มาเยี่ยมท่านนะครับช่วยกันไปรายงานต่อรัฐบาลจีนช่วยไปประสานงานกับหน่วยงานจีนขอให้ระดมนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเมืองไทยเหมือนเดิมไอ้พวกที่ไม่เคยมาก็ชักชวนให้มาไอ้พวกที่เคยมาแล้วปีละ
อืม
6-7 ล้านคนก็ขอให้มาอีกนะครับไอ้ผมนั่งฟังอยู่แหมท่านก็รักห่วงคนไทยรักห่วงประเทศไทยนะครับแต่ในใจนึกนะครับบอกแหมลุงป้อม ทำไมไม่พูดบ้างแล้วว่าที่มันฉิบหายอยู่อย่างนี้เพราะไอ้พวก ข้าราชการไทยเนี่ยมันต่อต้านจีน
อืม
ที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ อย่างวันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับบริษัทจีนมาตั้งบริษัทรับเหมาในเมืองไทยรับงานจากรัฐบาลไทยเนี่ย บางบริษัทรับงานเป็น10 สัญญา สัญญาเดียวมีปัญหาปรากฏว่าเราทำยังไงไหม
ทำยังไงคะ
เราเพิกถอนวีซ่าของวิศวกรและเทคโนแครตของจีนที่มาทำงานนะครับ จนเขาทำงานไม่ได้ต้องกลับประเทศ เมื่อเทคโนแครตเขากลับประเทศเมื่อช่างเทคนิคกลับประเทศไอ้บริษัทพวกนี้ก็ไม่มีคนทำงานนะครับ พอไม่มีคนทำงานไอ้สัญญารับเหมาที่ทำกับรัฐบาลไทยฉิบหายไหมครับก็ฉิบหายก็หยุดการก่อสร้างก็เลยตอนนี้ก็เลยสัญญาก่อสร้างระหว่างบริษัทไทยกับรัฐบาลไทยนะครับจำนวนมากมีปัญหา
อืม
เพราะเราไปกลั่นแกล้งเขายกเลิกวีซ่าไล่เขากลับประเทศ แล้วเมื่อเขาได้รับวีซ่าโดยถูกต้องแล้วนะครับเรายังทำเขาถึงเพียงนี้ไอ้พวกนักท่องเที่ยวไม่รู้ใครมาจากไหนเนี่ยมันจะไม่ถูกกลั่นแกล้งได้ยังไงไอ้ผมนี่รู้ดีนะครับนักท่องเที่ยวจีนวันนี้เข้ามาเมืองไทยเนี่ยถูกพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้เป็นพิธีกรรมอุบาททั้งนั้นนะที่กลั่นแกล้งเขาสารพัดเรื่องทำให้การเข้าเมืองนี้ยากลำบากแสนเข็ญและยังถูกรีดถูกไถสารพัดนะครับออกมาก็ถูกรีดถูกไถถูกทำร้ายถูกหลอกลวงสารพัด
อืม อืม อืม
จนกระทั่ง รัฐบาลจีนก็เป็นห่วงคนนักท่องเที่ยวจีนนะครับเขาจึงไม่สนับสนุน แค่เขาไม่ให้ขึ้น เว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆเชิญนักท่องเที่ยวไทยจีนมาไทยเท่านั้นแหละเราก็ชิบหายอยู่ถึงวันนี้ รายได้ของประเทศไทยรายได้หลักนะคือรายได้จากการท่องเที่ยว
อืม
เพราะและรายได้จากการท่องเที่ยวมันไม่เหมือนรายได้จากการส่งออกนะครับ เพราะรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยมันแพร่ขยายกระจายไปทั่วประเทศ นักท่องเที่ยวไปภาคเหนือรายได้ก็ไปอยู่ภาคเหนือมันเดินทางไปภาคกลางก็รายได้ก็กระจายไปภาคกลางลงไปใต้รายได้ก็ไปถึงพี่น้องประชาชนภาคใต้แต่บริษัทส่งออกของต่างชาตินะครับมันมาตั้งเนี่ยมันส่งออกไปเท่าไหร่รายได้เป็นของใครครับก็ของต่างชาติไม่ใช่ของไทยให้คนไทยได้อย่างมากก็ค่าจ้างแรงงาน เท่านั้นเอง เนี่ยเราควรให้ความสำคัญที่ท่านพลเอกประวิตรท่านแสดงความห่วงใยและออกปากขอร้องนักธุรกิจมาจีนมาเยี่ยมท่านเนี่ยก็เน้นเอาที่การท่องเที่ยวนี่แหละครับแต่ท่านทำคนเดียวไม่สำเร็จหรอกครับ
อืม
คนมีอำนาจในบ้านเมืองจะต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้และต้อง ตั้งกระบวนการขึ้นมาแก้ไขปัญหานี้ให้ตกไปโดยสิ้นเชิงมิฉะนั้นนักท่องเที่ยวจะหายไปหมดครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวรัสเซียก็มีปัญหาเพราะเข้ามาแล้วเนี่ยไม่สามารถติดต่อเบิกเงินจากธนาคารได้มีเอกสารหลักฐานอะไรก็ติดต่อธนาคารไม่ได้ถ้าคุณแกล้งรัสเซียด้วยอินเดียก็เหมือนกันนะครับยังถือคติตีงูตีแขกเจอแขกให้ตีแขกก่อน
อืม
คนอินเดียทุกวันเดินทางเข้ามา500คนนะครับ มาทำไมครับ มาเช้ากลับรุ่งขึ้นครับหรือไม่ก็กลับเย็นเลยมาซื้อของครับเอาไปขายที่อินเดีย มาซื้อที่เนี่ยสำเพ็งบ้างไปซื้อที่
อืม
ประตูน้ำบ้างนะครับและ คุณสาธิตเซกันบอกผมนะครับว่ารู้ไหม อาจารย์ไพศาล คนอินเดียที่เข้ามาวันละ500คนอันนี้นะครับเขาซื้อของไปโดยเฉลี่ยคนเท่าไหร่3 ถึง 5 ล้านบาทครับนี่รายได้ที่ตกแก่ประเทศไทยฟรีๆแล้วเราให้สิทธิ์อะไรพิเศษเขาบ้างคุณสาธิตบอกถ้าคุณไพศาลมีปากมีเสียงช่วยประสานรัฐบาลหน่อย
โอ้โห
ขอให้กำหนดมาตรการร่วมกับสถานทูตอินเดียนะครับ บอกชาวอินเดียที่เข้ามาทำแบบนี้นะครับให้เปิด fast track ให้ตมนะครับเปิด
อืม
fast track ให้ถ้าเขาให้เขาส่งรายชื่อมาว่าวันนี้จะมีกี่คนใครบ้างก็ส่งไปที่ตมตมก็ให้พวกนี้ได้ผ่านการเข้าเมืองอย่างสะดวกรวดเร็วขึ้นเพราะเขามาเขาเอาเงินมาจ่ายมาให้มาซื้อของคนละ3 ล้าน5 ล้าน500คนเนี่ย วันละ1,500 ล้านบาท 1,500 ล้านบาทก็ตกแก่พี่น้องชาวสำเพ็งพี่น้องเยาวราชพี่น้องย่านประตูน้ำเนี่ยมันก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับและนอกจากนั้นอินเดียเนี่ยก็มีความประสงค์จะลงทุนอะไรในเมืองไทยมากมาย
ค่ะ
ข้อตกลงที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไปทำกับอินเดียในช่วงที่เราถูกตะวันตกคว่ำบาตรนะครับวันนี้ถูกเบี้ยวหมดครับ เราก็ต่อต้านอินเดีย ต่อต้านรัสเซีย ต่อต้านจีน ต่อต้านเกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ ไม่พบไม่หาไม่คุยอยู่แล้ว อิหร่านก็เหมือนกันต่อต้านเขาทุกเรื่องหมด แล้วอย่างเนี้ยเราจะไปรอดไหมเอียงกระเท่เล่ไปเข้าข้างฝรั่ง แล้วฝรั่งมันจ้องกระทืบเราไม่เห็นนะครับ จะขึ้นภาษีเราทีละเท่าไหร่
อืม
จะชวนเราไปรบที่นั่นนะจะเอาแผ่นดินประเทศไทยตั้งเป็นสมรภูมิไปรบกับชาติโน้นชาตินี้ แล้วถ้าเกิดรบตูมตามขึ้นมาฝรั่งมันหนีแหละครับ อย่าคิดว่าฝรั่งมันสู้นะครับ ฝรั่งนี่มันขี้แพ้แล้วหนีไม่ลืมหน้าลืมหลังหรอกครับ ไม่เห็นสงครามเวียดนามหรอกครับ เอาเครื่องบินมาจอดในประเทศไทยส่งไปทิ้งระเบิดฆ่าชาวเวียดนาม
ค่ะ
ชาวเขมรชาวลาวเนี่ยตายเป็นล้านล้านคน พอถึงเวลาหนียก เครื่องไม้เครื่องมือหนีไปไม่บอกไม่กล่าวทิ้งให้เรายืนอยู่โดยโดดเดี่ยว
อืม
สามประเทศนี้ก็จะมากินโต๊ะประเทศไทยสิครับ ดีว่าได้อาศัยพระปัญญาทัศน์พระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
อืม
9จึงพระราชทานพระบรมราโชบายให้ไทยให้กองทัพไปจับมือกับจีนแก้ไขปัญหา จึงรอดปลอดภัยมาได้ทุกวันนี้ และวันนี้กำลังจะซ้ำรอยอีกแล้วครับ นี่ขนาดพระเจ้าอยู่หัวเพิ่งเสด็จกลับมานะครับ และตกลงกันว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไทยจีนจากยุคทองสู่ยุคเพชร แล้วคนมีอำนาจในบ้านเมืองพวกข้าราชการเนี่ยคุณตอบสนองหรือเปล่า